สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ปปช.พบข้อมูลใหม่ คดีเหมืองทองอัครา ติดสินบนเจ้าหน้าที่ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือ ปปช.นางสาวสุภา ปิยะจิตติ กรรมการ ปปช.กล่าวถึงความคืบหน้ากรณี ปปช.ดำเนินการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวน กรณีสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือ กลต.ส่งข้อมูลและหลักฐานจาก กลต.ออสเตรเลีย กรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่านายประเสริฐบุญชัยสุข อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และนายจารุพงศ์เรืองสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผู้ถูกกล่าวหา เรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด หรือให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อให้กลุ่มบริษัท Kingsgate ได้ประโยชน์ในการสำรวจและทำเหมืองแร่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตร และจังหวัดพิษณุโลกโดยมิชอบ ว่าคดีดังกล่าวมีความซับซ้อนและแยบยล เป็นคดีระหว่างประเทศ ดังนั้นจึงมีการแยกประเด็นไต่สวนออกเป็นสองกรณีคือ กรณีการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ และกรณีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ นางสาวสุภากล่าวว่า ในส่วนกรณีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น ขณะนี้มีข้อมูลจากอีเมลพบว่ามีเส้นทางการเงินเข้ามาจริง มีการพักเงินที่ฮ่องกงและสิงคโปร์ จึงนำเข้ามาไต่สวนในสำนวน อย่างไรก็ดีขณะนี้อยู่ระหว่างรอการยืนยันข้อมูลอย่างเป็นทางการ โดยปปช.ดำเนินการสืบหาเส้นทางการเงินดังกล่าว กับบัญชีอีเมลปลายทางอย่างไรก็ตาม เหมือนปลายทางจะรับปากบ้างไม่รับปากบ้าง ฝ่ายปปช.เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อขอข้อมูลดังกล่าว แต่ไม่ได้ให้ความร่วมมือ โดยขณะนี้ ปปช.กำลังพยายามเต็มที่ เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่มีชื่อปรากฏในอีเมลฉบับนี้ แต่ต้องมีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการจากต่างประเทศก่อน ส่วนกรณีการปฏิบัติหน้าที่ทางอาญาของเจ้าหน้าที่รัฐนั้น เมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อน คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดทางอาญาแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องไปแล้ว ปปช.เคยประสานงานอย่างไม่เป็นทางการกับฝ่ายอัยการแล้วว่าข้อมูลเหล่านี้เพียงพอหรือไม่ แต่ตอนนี้เราขอข้อมูลเพียงอย่างเดียว คิดว่าเราสู้เต็มที่ การเรียกค่าเสียหาย หกถึงเจ็ด พันล้านบาทกับประเทศ โดยมีการทุจริตเชิงนโยบายนั้นไม่เป็นธรรม แต่มุมของเราได้ลงโทษทางอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐไปแล้วในส่วนนี้ นางสาวสุภากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ